สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดู การแกะถั่วลิสงนะคะ วันนี้เราจะสุ่มหาเปอร์เซ็นต์กระเทาะกันนะคะ โดยเราการสุ่มเปอร์เซ็นต์กระเทาะนี่คือเราชั่งถั่วลิสง1กิโลนะคะ แล้วเราก็มาแกะนะคะ เอาเปลือกออกแล้วก็เอาน้ำหนักมาเอาเมล็ดไปชั่งนะคะ เพื่อจะหาดูว่า ใน1กิโลนี่ก็คือจะมีเมล็ด มีน้ำหนักเมล็ดเท่าไหร่ มีเปอร์เซ็นต์เปลือกเท่าไหร่นะคะ ค่ะสำหรับการแกะนะคะ เราก็ใช้อุปกรณ์ง่ายๆ คือไม้หนีบแม่นบ่คะพี่เล็ก
แม่นจ้ะไม่หนีภูมิปัญญาชาวบ้านไม่หนี
เฮ็ดจั่งใดเอื้อย
กาไม้ไผ่มาสองอันมาผ่าครึ่ง กะหนังยางรัด
จ้ะเอาเบิ่งแหน่เบิ่งไม้หนีบแหน่เอื้อย เนาะภูมิปัญญาชาวบ้านอีหลี
แกเจ็บมือ
ตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่หนูก็เห็นจั่งซี้แหละเนาะค่ะเนาะ
เจ็บมือมันบ่ใส่
นี่คือพรีเซนเตอร์นะคะ พี่เล็กก้าของเรา
เจ็บหัวหยองหัวหยุงเด้อ
บ่เป็นหยัง <laughs> คนเว้าก็หัวหยองละคือกัน นี่ค่ะเมล็ดนะคะขอนแก่น 9นะคะ นี่นะคะลักษณะของ เมล็ดทั้งเปลือกนะคะ ค่ะก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันนะคะ